หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคกันนะครับ ประโยคคือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้ความสมบูรณ์ ว่าใคร สิ่งใด ทำอาการอย่างไร ส่วนประกอบของประโยคประกอบด้วย ภาคประธานและภาคแสดงนะครับ ภาคประธานคือ ส่วนที่เป็นผู้กระทำหรือแสดงอาการซึ่งเป็นคำนามหรือคำสรรพนาม แบ่งเป็นประธานและส่วนขยายประธาน ภาคแสดงคือส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธาน แบ่งเป็นกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยา ซึ่งบางประโยคอาจมีเพียงส่วนขยายกริยา หรือส่วนขยายกรรมเท่านั้น บางประโยคมีส่วนขยายทั้งกริยาและกรรม และบางประโยคไม่มีส่วนขยายนะครับ ประโยคแบ่งได้สองชนิดตามส่วนประกอบของประโยคได้แก่ ประโยคสองส่วน คือ ประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยา ซึ่งบางประโยคอาจมีส่วนขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วย ตัวอย่างประโยค ดวงอาทิตย์ทอแสง ภาคประธาน ประธานคือดวงอาทิตย์ ส่วนขยายประธานไม่มีนะครับ ภาคแสดง กริยาคือทอแสง ส่วนขยายกริยาไม่มีนะครับ ประโยค ดวงอาทิตย์ยามเย็นทอแสงมน ภาคประธาน ประธานคือดวงอาทิตย์ ส่วนขยายประธานคือยามเย็น ภาคแสดง กริยาคือทอแสง ส่วนขยายกริยาคือมน ประโยคสามส่วน คือ ประโยคที่ประกอบด้วย ประธาน กริยา และกรรม ซึ่งบางประโยคอาจมีส่วนขยายของแต่ละส่วนรวมอยู่ด้วย ตัวอย่างประโยค นักเรียนทำข้อสอบ ภาคประธาน ประธานคือนักเรียน ส่วนขยายประธานไม่มีนะครับ ภาคแสดง กริยาคือทำ กรรมคือข้อสอบ ส่วนขยายกรรมไม่มีนะครับ ส่วนขยายกริยาไม่มีนะครับ ประโยค นักเรียนทุกคนทำข้อสอบภาษาไทยอย่างตั้งใจ ภาคประธาน ประธานคือนักเรียน ส่วนขยายประธานคือทุกคน ภาคแสดง กริยาคือทำ กรรมคือข้อสอบ ส่วนขยายกรรมคือภาษาไทย ส่วนขยายกริยาคืออย่างตั้งใจนะครับ ข้อสังเกต ประโยคสามส่วนที่มีส่วนขยายกริยา ส่วนขยายกริยาจะอยู่ท้ายประโยคนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างประธาน กริยา และส่วนขยายกันนะครับ ประธานได้แก่ กะลาสี ข้าราชการ บุรุษไปรษณีย์ แมลงทับ พวกเรา กริยาได้แก่ งวยงง เคร่งครัด เคี่ยวเข็ญ ประดิษฐ์ อนุญาต ส่วนขยายได้แก่ กังวาน ดั้งเดิม เฉียบพลัน พิถีพิถัน ประณีต